รอบนี้ครับอันนี้คือด้านหน้าตรง ลานน้ำพุนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในงานสักนิดนึง เดินผ่าน มาทางนี้ครับก็จะมี ขนมจีน
150ครับ
ของแห้ง มะม่วงน้ำปลาหวาน เป็นบรรยากาศ คร่าวๆในงานนะครับ นี่คือบริเวณชั้นหนึ่งตรง ซีคอนสแควร์ฮอลล์นะครับที่เขามีงาน พื้นเมืองที่อีสานเนี่ยนะ แล้วคือนี่คือบรรยากาศจากงานด้านบนนะครับแล้วเดี๋ยวจะ เดินผ่านลงไปที่ ชั้น B นี่คือบรรยากาศของชั้น B นะครับก็จะมี เกี่ยวพวกเรื่องโทรศัพท์ มีร้านอาหารบ้าง แล้วเนี่ยครับบรรยากาศของชั้น B1 อุปกรณ์มีอะไรบ้างเกี่ยวพวกคอมพิวเตอร์ TG Phone Smart Plug ซ่อมด่วนติดฟิล์ม นี่มีอะไรมี Advice มีร้าน Advice แล้วก็ ถ้าส่วนมากก็เป็นของ IT ครับพวก IT เยอะ แล้วก็ IT City เอา IT City จิ๊บก็อยู่ที่นี่นะครับ จิ๊บก็อยู่นี่ คลองถม ก็วนขึ้น กูเมสเตชัน กูเมสเตชันนะครับกูเมสเตชันนี่แน่นอนที่สุดก็คือกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าข้างบนนั่น แน่นอน กูเมสเตชันด้านนี้นะครับเป็นของหวานเป็นของหวานครับ อันนี้มาดู มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับ65 บาท อันนี้เป็น น้ำปลาหวาน50 บาทนะน้ำปลาหวาน บอกมะนาวไม่มีเม็ด อันนี้องุ่นเขียว เขียว200ส่วนแอปเปิ้ลเนี่ยมีให้ชิมด้วยนะ10 ลูก200แอปเปิ้ลเอนวี่ นี่ครับมะนาวไม่มีเม็ดข้างล่างสีเหลือง แต่เขาบอกพวงอ๋อข้างบน เนี่ยพวงละ50 บาทไม่มีเม็ด ส่วนข้างล่างจะเป็นแพ็คละ65 บาท อันนี้มะเขือเทศนะครับกินดีอันนี้ แพ็คละ50ส้มแมนดารินนะครับ นี่แอปเปิลเขียวลูกละ25 บาท5 ลูก100ก็มีหลายอย่าง นี่ก็ดูแบบสวย น้อยหน่าโหนี่มะม่วง ดูแล้วครับ ถ้าเทียบกันแล้วนี่กำปั้นเรานี่ลูกก็เริ่มเลย ถ้าเทียบกับมือนะ โหลูกใหญ่มากนะ อันนี้ แคนตาลูป อันนี้ฝรั่งกิมจูโหม่วง เดินดูผลไม้ครับอันนี้กีวีสีทอง ลูกละ50 3 ลูก120มีอะไรต่อ องุ่นคาเวียร์ กล่อง150ถ้าซื้อ2กล่องนะกล่องเดียว250 บาท สด นี้มาสั่งเส้นเล็กไก่ตุ๋น มะระ ครับได้มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ก็ใส่ ผักนี่ครับ ก็ได้มาแล้วครับ เส้นเล็กไก่ตุ๋นมะระ ต้องกินกับ นี่ครับ พริกเผา เพิ่มรสชาติ Gourmet Station ครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับเดี๋ยวลงไปดูว่าเขามีอะไรบ้างนะ ครับก็จากข้างบนก็ลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวจะเดินผ่านตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่ก็มาอยู่หน้างานแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยก็จะมี น่าจะเป็นข้าวเกรียบ นี่ครับอาหาร ของโปรดโปรดเลย ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะ ไปทางนี้ดีกว่าทาง ถนนนี้ดีกว่า แล้วมีน้ำฝั่งนี้มีน้ำ โอ้นี่ต้องมีคนชอบแน่นอน ไปทางนี้ดีกว่าทาง ถนนนี้ดีกว่า แล้วมีน้ำฝั่งนี้ อุ้ย บูธรองเท้ารองเท้านี่ขายดีมากหมดแล้ว ทางนี้ครับก็จะออกไป MRT สีเหลืองได้ ประตูนี้ เบนาน่าซูเปอร์ลิสอยู่ตรงนี้นะครับทางเข้า MRT สีเหลืองมาจาก MRT สีเหลืองก็จะเจอเลยถ้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็บานาน่าซูเปอร์ลิส ตอนนี้เขาลด 50% ลด 50% 550 Apple
ใครรู้ ข้างนู้นมันเยอะกว่าข้างนี้ข้างนี้
แล้วนั่นก็คือซีคอนสแควร์นะครับ มีอะไรบ้างชั้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับขึ้น MRT กลับครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ